ต้อกระจกเป็นภาวะที่เลนส์ตามีความขุ่นมัวเกิดขึ้น ทำให้แสงไม่สามารถผ่านไปยังจอรับภาพที่อยู่ด้านหลังเลนส์ตาได้สะดวก ส่งผลให้การมองเห็นภาพไม่ชัด อ่านหนังสือไม่ชัด อาการจะเป็นอย่างช้าๆ การมองเห็นจะลดลงมากขึ้นเรื่อยๆ อาจเป็นมากจนเห็นเพียงแสงและเงา หรือจนกระทั่งไม่สามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้ตามปกติ การเตรียมตัวผ่าตัดก่อนมาโรงพยาบาล ฝึกนอนราบไม่หนุนหมอน ทดลองคลุมโปง นานประมาณ 30 นาที เพื่อให้เกิดความเคยชิน เพราะขณะทำการผ่าตัดจะมีการคลุมผ้าปราศจากเชื้อ บริเวณศีรษะและลำตัว
เปิด
เฉพาะบริเวณตาข้างที่ทำ เตรียมความสะอาดร่างกายทั่วไป เช่น อาบน้ำ สระผม ไม่แต่งหน้า ตัดเล็บสั้น โกนหนวดเครา เพื่อลดโอกาสของการติดเชื้อเข้าสู่แผลผ่าตัด วันผ่าตัดแนะนำให้ญาติมาด้วยหนึ่งท่าน ไม่แนะนำให้ขับรถมาเองเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ถ้ามียาประจำตัว ควรนำยาทุกชนิดมาด้วย เพื่อปรึกษาแพทย์ผู้ผ่าตัดก่อนทำการผ่าตัด ถ้าเป็นยาละลายลิ่มเลือดต้องงดก่อนผ่าตัด 1 สัปดาห์ ควรรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ถ้ามีอาการเจ็บป่วย เช่น ไอ เจ็บคอ ปวดศีรษะ ควรพบแพทย์เพื่อรักษา และที่สำคัญ ทำจิตใจให้สบาย ไม่ต้องกังวลใดๆ เพราะเรามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการผ่าตัดตา วันผ่าตัด ยื่นบัตรนัดบริเวณจุดคัดกรอง วัดความดันโลหิต วัดไข้ วัดสายตา วัดความดันลูกตา แพทย์ mark site ให้ดูวิดีโอก่อนไปห้องผ่าตัด หยอดยาขยายม่านตา ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง หลังจากม่านตาขยายพาผู้ป่วยเข้าห้องผ่าตัด แพทย์ทำการผ่าตัด หลังผ่าตัดเสร็จจะให้ผู้ป่วยสังเกตอาการหลังผ่าตัด ที่ Recovery Room ประเมินสัญญาณชีพจร ชำระเงินและรับยากลับบ้าน วันเปิดตา ลงทะเบียน วัดความดัน วัดไข้ พยาบาลสอนเช็ดตา วัดค่าสายตา วัดความดันลูกตา เข้าห้องตรวจพบแพทย์ เพราะดวงตาคือสิ่งสำคัญ ศูนย์จักษุโรงพยาบาลหัวเฉียว พร้อมดูแลคุณ